สร้างนะครับ หลังคาสีแดงนะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ภาพที่เห็นนะครับ นี่คือโรงทานนะครับ
หาภาชนะไปใส่ได้เลยนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ใน วันนั้นนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด เดือน
ทางวัดพระธาตุหมื่นหิน
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะมาเยี่ยมชมวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ
ซึ่งในวันนั้นนะครับ ผมได้เดินทาง มาที่ อำเภอเขาวง นะ ตามภาพนี้นะครับตามภาพที่เห็น อำเภอเขาวงเป็น อำเภอหนึ่งของ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ใกล้ๆกับอำเภอสมเด็จนะครับที่ผมอาศัยอยู่ในปัจจุบัน ภาพที่เห็นนี่คือ สถานที่ สถานที่ เป็นวัดนะฮะ ซึ่งเรียกว่า วัดพระธาตุหมื่นหิน ส่วนใหญ่ คนใน พื้นที่และก็ ในสังคมวงการพระเครื่องนะครับ น่าจะทราบกัน นะครับว่า เป็น สถานที่ของ หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ท่านได้มา สร้าง นะ นะนี่นะ สิ่งที่ท่านก่อสร้างขึ้นมา คือเจดีย์นะครับ เจดีย์ พระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นภาพที่ผมไปวันนั้นนะครับซึ่งเป็น วันเข้าพรรษา นะครับ เป็นวันเข้าพรรษา วันนั้น อากาศอากาศเป็นใจนะครับไม่มีฝน นะครับ อากาศดีมากนะครับคนก็เยอะนะครับ แต่ที่เสียใจนะครับเป็นครั้งที่สามนะฮะ ไม่ได้เจอหลวงปู่อีกแล้วนะครับ เพราะว่า ท่านไป กิจกิจธุระสงฆ์ นะฮะ ท่านได้รับการนิมนต์ นะ ได้รับการนิมนต์ไม่ทราบได้นะครับว่าท่านไป ที่ ไหนนะครับแต่ สอบถามแล้วนะครับ สอบถามแล้วใน ละแวกนี้นะครับ ผู้ที่รู้นะครับเขาบอกว่าท่านไป ที่ วัด อุทยานนะครับ ที่อยู่อำเภอกำมะลาไสย ติดถนนเลี่ยงเมือง มีสองแห่งนะที่ท่านไป
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยว
ไปมานะครับ ท่านสร้างไว้
ที่วัด พระธาตุ
ดูครับ ดูบรรยากาศนะครับ
เป็นวัดของ
คนมากมายนะฮะหลั่งไหลกันมาเนื่องในวันหยุด
อาจารย์ดังของยุคนี้
เป็นวันเข้าพรรษาวันแรกนะครับ
คนก็น่าจะรู้นะครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
เห็นชื่อแล้วต้องรู้จัก
ประชาชนที่มีจิตศรัทธานะครับ
นี่คือสถานที่ของหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโท
มาร่วมทำบุญกันมากมายนะครับ
คนมากมายเลยนะครับ มาดูคนมากมายเลย ด้านหลังนั้นจะเป็น
มาท่องเที่ยวบ้างมาทำบุญนะ
ที่จอดรถ
นะฮะ
มีการเก็บค่าจอด
ส่วนตัวผมนั้นก็
คันละยี่สิบบาท
พาครอบครัวนะครับมา
เดี๋ยวมาดูกันครับ
ทำบุญกันนะครับในเนื่องในวันเข้าพรรษา
คนมาถ่ายรูปกันมากมาย ไว้เป็นที่ระลึกกัน ดูครับ ที่ระลึกกัน
สร้างยังไม่เสร็จนะครับ พระเจดีย์พระธาตุหมื่นหินนะครับ
อันนี้ป้ายนะครับป้ายทางเข้า
เสร็จไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เดินชมกันเรื่อยๆนะครับ
ที่สถานที่แห่งนี้นะครับผมขึ้นไปที่ บนเจดีย์นะฮะชั้นสี่ นะครับซึ่งนี่ฮะ
ด้านในนี่คือ
มีสี่ช่องนะผมขึ้นไปช่องชั้นที่สี่นะครับ
เป็น พระธาตุหมื่นปีนะครับ
มองลงมานี่โอ้โห
ที่ท่านได้สร้างไว้
สวยงามมากครับ แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบด้วยนะครับสมชื่อเลยทีเดียวนะครับอำเภอเขาวง นะ อนาคตข้างหน้าน่าจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะฮะ ที่ถูกใจนะครับ ผู้ที่มาแวะเวียนนะครับ ดู ประตูนะฮะ
ดูกันเรื่อยๆนะครับ
ประตู เขาเรียกว่า ประตูโขงนะครับ ท่อนไม้ซุงขนาดใหญ่เลยนะครับ
ร้านค้าร้านขายมากมายครับ
<coughs> มีรูปฉายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับแล้วก็พระราชินีนะครับ
ดูครับ ไม่ทราบว่าวันนี้จะได้เจอท่านหรือเปล่านะครับ
จัดไว้
วันนี้เป็น
สะอาดสะอ้านดีนะครับ สถานที่
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ด
ที่หลวงปู่ ท่านได้มาพำนัก
เป็นวันออกพรรษา
ได้มา
พรรษาวันแรกครับ
พูดภาษาบ้านๆก็ มาจำพรรษานะครับนี่ฮะรูปของท่านนะครับหลวงปู่ หลวงปู่ศิลา นะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายบ่ายโมงนะครับดูคนนะ
มากมาย
หลั่งไหลกันเข้ามานะครับกำลังจะเข้าไปใน พระธาตุหมื่นหินนะครับ บางคนก็ออกมาแล้วบางคนก็กำลังเข้าไปนะครับ ประรำพิธีก็มีอยู่หลายจุดนะครับมีโรงทานนะครับ โรงทานนี้ก็เกิดจิตศรัทธาของประชาชนนะครับ
ตอนนี้ก็ประมาณเวลาอยู่ที่
ที่
บ่ายโมงนะครับ
มี
บ่ายโมงห้านาที
จิตเมตตานะครับ นะครับ มีจิตเมตตามี ใจบุญสุนทานนะครับนำเครื่องดื่มนะฮะ พวกน้ำดื่มพวกอาหาร ของสดข้าวหวานนะครับมามาเผื่อแผ่ให้กับประชาชนที่แวะเวียนมาเที่ยวกันนะครับนะได้กินกันนะฮะประทังความหิว
เดี๋ยวเข้า
นะครับประทังความหิวไป
เข้าไป
นะ
กราบ
ไม่ถึงกับ
ธาตุ
อิ่มหนำสำราญนะก็พอได้กินกันนะครับนะ แล้วแต่จิตศรัทธานี่ฮะตอนนี้ผมมาอยู่
ตอนนี้ผมมายืนอยู่
ชั้นสี่แล้วนะครับ
นะ
ภาพที่เห็นนะครับดูครับ
ชั้นสูงสุดนะครับ
นี่ชั้นสี่ของพระธาตุหมื่นหินนะครับ
ชั้นสูงสุดของ พระธาตุ
ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ
มาชมวิวนะครับ
ตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะครับ ผมเดินเดินรอบ
เขาล้อมรอบเลยนะครับ
เดินรอบเจดีย์นะครับนะ
มาดูครับภูเขาล้อมรอบ
เอาวิววิวสวยๆมาฝากนะครับนะมองลงไปนะครับรถลาก็
มาดูด้านล่าง มีรถลาเต็มไปหมดแล้วครับ
ถือว่ามากมายนะครับนะดูสภาพด้านล่างนะครับผมถ่ายลงไปด้านล่างนะครับ
ขึ้นตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่เจดีย์แล้ว พระธาตุเจดีย์
ถ้ามีโดรนก็คงจะดีนะครับแต่ผมใช้โดรนไม่เป็นนะไม่มีก็เลยต้อง
มีรถ
ทำลักษณะอย่างนี้นะครับ
หลั่งไหลกันเข้ามามากมาย
นี่ก็ไม่มีให้ชมนะครับชมไปเรื่อยๆนะครับผม
สถานที่จอดรถ
นี่คือ
คันละยี่สิบบาท
บริเวณ วัดหมื่นหินนะครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ดูคนนะครับดูประชาชน
จะมีพระอาจารย์หนึ่งองค์นะครับ
กลับไปก็เยอะแล้วนะครับนี่วันวันนั้น
พรมน้ำมนต์ให้ประชาชนที่มากราบไหว้สักการะบูชานะครับ
วันนั้นผมมาก็ เที่ยงพอดีนะครับ
แต่ไม่ใช่หลวงปู่นะครับ
ลำพิธีด้านล่างนะ
ไม่ทราบว่าหลวงปู่ท่านจะอยู่หรือเปล่าครับวันนี้
ที่บริจาคมีที่ ให้ปิดทอง
มีน่าจะเป็นลูกศิษย์
ฝังลูกนิมิตนะครับ
ของท่านนะครับ
จะต่อไปน่าจะ
ไปต้อนรับประชาชน
มีการฝังลูกนิมิตนะครับก็ตอนนี้ก็ให้ปิดทองลูกนิมิตไว้ก่อน
นะครับ เขาล้อมรอบเลยนะครับ
ดูมองไกลๆนั่นเป็นภูเขานะครับ
มีภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ
ภูเขาภูพานนะครับ ล้อมรอบนะครับ เป็นวงกลมไปเลยนะครับล้อมรอบไปเลยนะครับ
รอบไปเลยนะครับเขาล้อมรอบเลย
จึงได้ชื่อว่าอำเภอเขาวงนะครับ
ชื่อว่าอำเภอเขาวงนี้เขาวงจริงเลย
ดูครับ เขาล้วนๆนะครับนะ
เนี่ย
มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยครับ
เขาล้อมรอบเลยนะครับ
ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับสถานที่แห่งนี้
เขาล้อมรอบนะครับ เนี่ยเป็นภูเขาเลยนะครับ
เป็นบุญตานะครับสำหรับท่านใดที่ ได้มา สถานที่แห่งนี้นะครับ
รอบเจดีย์แล้วก็ ถ่าย ถ่ายภูเขาให้ดูนะครับ
หาชมได้ยากยิ่งนะครับ
เนี่ยจะถ่ายภูเขาให้
ภูเขาล้อมรอบลักษณะอย่างนี้นะครับในประเทศไทยเราก็
นี่คืออำเภอเขาวงครับ
มีไม่กี่แห่งนะครับ
ดูครับ
เป็นภูเขาล้อมรอบนะพื้นที่ราบนะครับ
ภูเขาล้อมรอบจริงๆเลยนะ
อุดมไปด้วย เลือกสวนไร่นานะครับเขียวชอุ่มเลยนะครับ ดูครับ
เป็นภูเขาล้อมรอบ
นำภาพมาให้ชมนะฮะถ่ายทำตอนที่
ท้องไร่ท้องนา
เดินรอบพระเจดีย์นะครับ เดินรอบพระเจดีย์
ก็เป็นวัด
จุดประสงค์คือให้ดูว่า
ที่
ภูเขานี่ล้อมรอบ
ล้อมรอบเจดีย์นะ ชั้นสูงสุด
วัดหมื่นหินนี่ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ
ของอำเภอเมืองซ้ายนะครับ ดูครับ
ตอนอ่าขึ้นมานั้นก็
ประชาชนเอากล้องอะไรมาถ่ายครับ
มาจากอำเภอสมเด็จนะครับ แยกแยกซ้ายเข้ามาอำเภอห้วยผึ้งนะครับ
ภูเขาล้อมรอบ เป็นอำเภอเขาวงสมชื่อเลยนะ
ก็มาที่เขาวงนี่ฮะ
เขาวงสมชื่อเลยนะผม ภูเขาล้อมรอบ
สำหรับท่านที่ ไม่รู้นะฮะว่าจะมายังไงก็นี่เลยครับ Google
มีประชาชนมาถ่ายวิดีโอมาถ่ายทำกัน
นะฮะ ไปที่แมป Google นะครับ
เฮ้ย
รับรองมาถึงแน่นะครับ
ภูเขาล้อมรอบเลยนะ
นะฮะ
จุดที่กำลังจะสร้างอีกนะครับ จุดที่กำลังจะสร้าง
นี่ฮะท่านกำลังจะก่อสร้างอีก
ด้วยเงินศรัทธาของประชาชนล้วนๆนะครับ
หลายจุดเลยทีเดียวนะครับ นะ
ท่านมีบุญบารมี
นี่ฮะด้านหน้าที่ที่ทางเข้ามานะครับ
ประชาชนให้การเคารพเลื่อมใส พร้อมใจที่จะถวาย
การสัญจรนะครับ
นะฮะ
ถนนที่เข้ามานั้น
เป็น พุทธบูชานะ
สะดวกนะครับ สะดวกนะครับ
ไว้ให้ ลูกหลาน ไว้ นะ
เป็นพื้นถนนคอนกรีตทั้งหมดเลยนะครับ
นี่นะ
นะไม่เหมือนยุคเก่าก่อนนะครับ อันนี้เป็นถนนคอนกรีตเข้ามาถึงหน้าวัดเลยทีเดียวนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยว
แล้วก็ น่าจะมีประชาชนนะครับ
ที่วัด พระธาตุ
เข้ามาสัมปทาน
เป็นวัดของ
น่าจะ ช่วยบริจาคทำบุญ
พระ เก อาจารย์ดังของยุคนี้นะครับ
ให้กับทางวัด นะ
ทุกคนก็น่าจะรู้นะ
ทำเป็นสถานที่จอดรถนะ เก็บค่าบริการท่านละยี่สิบบาท
ชื่อแล้วต้องรู้จัก
ก็ไม่ว่ากันนะครับนะมันสะดวกแล้วก็ใช้บริการเข้าไปนะครับ
นี่คือสถานที่ของหลวงปู่ศิลานะฮะสิริจันโท
ไม่ถึงกับแพงนะฮะยี่สิบบาท
คนมากมายเลยนะครับ
จอดได้จน
มาดูคนมากมาย
ถึงเวลากลับเลยทีเดียว
ด้านหลังนั้นจะเป็น
ดูครับ
ที่จอดรถ
ประชาชน
มีการเก็บค่าจอด คันละยี่สิบบาท
พอดีภาพวันนั้นบันทึกบันทึกสดไว้ภาพมันเสียงมันไม่ชัดเจนนะฮะ
เดี๋ยวมาดูกันครับ มาถ่ายรูปกันมาก
ก็เลยบันทึก
ไว้เป็นที่ระลึกกัน
บรรยายใหม่ให้ให้ สมาชิก
ที่ระลึกกัน
นะครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามทั่วไปได้ได้ชมกันนะ
อันนี้ป้ายนะครับป้ายทางเข้า
ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ก็ พองูปลาปลานะครับ ก็อัด
เดินชมกันเรื่อยๆนะ
คลิปมาให้ชมได้นะครับ ไม่ถึงกับเป็นมืออาชีพนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผม
ดูด้านในนี่คือ
ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นพระธาตุหมื่นหิน
เป็นกระแสที่ได้รับความนิยมนะครับหลวงปู่
การสร้างไว้
มหาศิลานะครับสิริจันโท ท่านเป็นเกจิอาจารย์นะครับ ที่ยังมีชีวิตอยู่ นะครับ
ก็เป็น
อายุท่านตอนนี้ก็ย่างย่างแปดสิบแล้วนะครับนะเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นเกจิอาจารย์ที่
ดูกันเรื่อยๆนะครับ
โด่งดังมากนะครับ แม้แต่เหรียญของท่านนี้นะฮะ
ร้านค้าร้านขายมากมาย
แค่การสั่งจองนี่ก็
ดูครับ
ยังไม่พอแก่บรรดาสาธุชนที่ที่มีความต้องการนะครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้
ราคาก็เลยพุ่งสูง
เจอท่านหรือเปล่านะครับ
ณปัจจุบัน
วันนี้เป็น
ณปัจจุบันนี้นะฮะ เหรียญที่ได้รับความนิยมนี่ราคาหลักล้านนะครับ
วันอาทิตย์ที่ยี่ สิบเอ็ด นะครับที่
ราคาเป็นล้านนะครับ
เป็นวันออกพรรษา
เหรียญของหลวงปู่
ษาวันแรกครับ
มหาศิลานี่นะ
หลวงปู่
เป็นครั้งที่สามนะครับที่ที่ผมได้ได้ได้มา กราบนมัสการหลวงปู่มหาศิลา แต่ทุกครั้งที่มายังไม่มีบุญวาสนา นะยังไม่มีบุญตาที่จะได้มากราบไหว้ท่านเลยนะครับ นะได้เห็นแต่สถานที่นะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้ บูรณะได้ก่อสร้างไว้นะครับ นะ คนที่มาในวันนั้นนะในวันที่วันเข้าพรรษานะก็น่าจะผิดหวังกัน ทุกคนนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอท่าน
ตอนนี้ก็ประมาณเวลาอยู่ที่ บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงห้านาที
นี่ฮะ สะอาดสะอ้านนะครับ อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ นะ เป็นพระธาตุที่แปลกอีกแบบหนึ่งนะครับนะฮะ ที่ชั้นสูงสุดนั้น เป็นเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์
เดี๋ยวเข้า
น่าน่าจะ
เข้าไป
บรรจุนะฮะต่อไปคงน่าจะบรรจุ
กราบ
สารีริกธาตุนะ
ทำพิธีก่อนนะครับ
ตามตามที่ วิเคราะห์ไว้นะฮะ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่ นะฮะ ชั้นสูงสุดนะครับ ชั้นสูงสุดของ พระธาตุหมื่นปี
สวยงามนะครับ
มาชมวิวนะครับ มาชมวิว
ที่อำเภอเขาวงนะครับ
เขาล้อมรอบเลยนะครับ มาดูครับภูเขาล้อมรอบเลยครับ แล้วดูด้านล่าง จะมีรถลาเต็มไปหมดแล้วครับ
อันนี้เป็นภาพภาพซ้อนที่คลิปทำไว้นะครับ
ขึ้นตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่เจดีย์แล้ว
ย้อนกลับมาให้ดูใหม่
ประธานเจดีย์
อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าด้านล่างนั้น สูงสูงเหมือนกันนะครับมองลงมาเห็นทั้งหมดเลยนะเห็นกว้างเห็น
ไหลกัน ลงมามากมาย
กว้างไกลเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะภูเขา ล้อมรอบ
สถานที่
ล้อมรอบวัด
คันละยี่สิบบาท
พระธาตุหมื่นปี พระธาตุหมื่นหินไปทีเดียวนะครับ ผมชอบพูดผิดนิดนึงนะเป็นพระธาตุหมื่นปีจริงๆแล้วเป็นพระธาตุหมื่นหินนะครับ
จะมีพระอาจารย์หนึ่งองค์นะครับ
ต้องขออภัย
พรมน้ำมนต์ให้ประชาชนที่มากราบไหว้สักการะบูชานะครับ แต่ไม่ใช่หลวงปู่นะครับ ไม่ทราบว่าหลวงปู่ท่านจะอยู่หรือเปล่าครับวันนี้
กำลังก่อสร้าง
มีน่าจะเป็นลูกศิษย์
ประชาชนคนที่มี
ของท่านนะครับ ไว้ต้อนรับประชาชน
ปัจจัยมีเงินเยอะๆท่านเขาก็ มาบริจาคนะครับนะมาบริจาค
ครับ เขาล้อมรอบเลยนะครับ
สมทบทุนสร้างกัน เป็นบุญบารมีนะ
จุดนี้ภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ
ว่ากันว่า คนบริจาคเท่าไหร่ก็ วาสนาก็สูงส่งเท่านั้นนะครับ
รอบไปเลยนะภูเขาล้อมรอบเลยขึ้นชื่อว่าอำเภอ
พุทธศาส นิกชน คนไทยด้วยกันนะครับ
เขาวงนี้เขาวงจริงนะ
ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติต่างๆนะครับแต่
เนี่ย
สัญชาติไทยก็ถือว่าเป็นคนไทยเหมือนกันครับ
เขาล้อมรอบเลยนะครับ
นะไม่ว่ากันนะครับ ทุกเชื้อชาติในโลกนี้นะครับ
เขาล้อมรอบนะครับ
ต่างก็
เป็นภูเขาเลยนะครับ
มีสิ่งดีๆในตัวกันทุกคนนะครับ
รอบเจดีย์นะครับแล้วก็ ถ่าย
เลวความจนความชั่วความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นมันอยู่ที่บุญภาวาสนานะครับ
ภูนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภูเขาให้ดู นี่คืออำเภอเขาวงครับ
ใครทำดีก็ได้ดีนะครับ
ดูครับ ภูเขาล้อมรอบจริงๆเลยนะ
ทำกันไปครับเป็นความสุขนะครับ
เป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ
ทุกอย่างมัน เกิดที่การกระทำของเรานะครับนะ ไม่ว่ากันนะครับ
ท้องไร่ท้องนานะครับ ก็เป็นวัด
อยู่ที่ความสามารถ ของแต่ละคนนะครับ
นี่ครับดูครับ
จะสูงส่งจะต่ำอย่างไรนะครับ
รอบเจดีย์ ชั้นบนสุด
นะ ก็
เหนือเจดีย์ทรายนะครับ
ไม่ว่ากันนะครับ
ดูครับ
คนเราเกิดมานะฮะ
ประชาชนเอากล้องเอาอะไรมาถ่ายครับ
วาสนาไม่เท่าเทียมกันครับความสามารถไม่เท่าเทียมกัน
โอ้ภูเขาล้อมรอบนี่ครับ
มีคนจนมีคนรวยนะครับ
เป็นอำเภอเขาวงสมชื่อเลยนะ
อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก็พอแล้วครับ
ชื่อเลย ภูเขาล้อมรอบ
คลิปนี้นำมาฝากนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่
มีประชาชนมาถ่ายวิดีโอมาถ่ายทำ
ชอบใน
ครับ ภูเขาล้อมรอบเลยนะ
เครื่องรางของขลัง นะครับเกี่ยวกับพระเครื่องเกี่ยวกับวัดวาอารามนะฮะ
จุดที่กำลังจะสร้างอยู่นะ
ชอบทำบุญ
ที่กำลังจะสร้าง
ตักบาตรใส่บาตรก็แวะเข้ามาชมกันนะครับ
ด้วยเงินศรัทธาของประชาชนล้วนๆนะครับ
นะหรือนักสะสมพระเครื่องทั้งหลาย
ท่านมีบุญบารมี
นะครับ
ประชาชนให้การเคารพ
ที่ติดตามก็
เลื่อมใส
ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับนะก็
ตั้งใจที่จะถวาย นะครับ
สนับสนุนช่วยกดไลค์กดแชร์
เป็น
นะครับนะมีอะไรดีๆก็จะมา
พุทธบูชา ไว้ให้
ถ่ายภาพมาฝากให้กับ
ไว้
ทุกท่านได้ชมกันเป็นครั้งต่อไปนะครับ
ทาง
ช่วยติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็
นี่เป็น ด้านในของ
น่าจะ
พระธาตุหมื่นปีนะครับ
จบกัน ไวๆนี้นะฮะ
มีประชาชนที่ไป
อันนี้ก็เป็นพระอาจารย์ลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ
กราบไหว้ พระอาจารย์
เป็นตัวแทน
น่าจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลา
มาลดน้ำมนต์นะพุทธมนต์ให้กับประชาชนที่มา
ท่านก็ แจก
แวะเวียนมาสักการะ
ได้สายสิญจน์ให้กับประชาชนทั่วไป
อันนี้ชั้นล่างนะครับจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับนะ นี่ฮะชั้นล่างสุด ก่อนจะขึ้น